ได้เลยค่ะเอาเรื่องเลย
โอเค
ไปเลยไปเลย
ไปเลยลูก
ก็คือปีนี้ก็คือรับงานหนักหน่วงมากเป็นไงบ้างคะพี่คะ
ก็ รับงานหนักหน่วงค่ะก็เรียกว่าเต็มที่ทุกงานแล้วก็ตอนนี้ก็เสียบเก้าอี้อยู่เนื่องจากว่าเราถ่ายทำมาสองเรื่องพร้อมกันในช่วงนี้อยู่เหมือนกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแสดงใช่ไหม
ตอนนี้เป็นงานแสดงค่ะเป็นหลักแล้วก็มีงานที่ดูแลหลังบ้านให้กับ BNK48 อยู่ค่ะ
มีเวลาดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีเวลานี้
ก็กลางคืนค่ะ กลางวันทำการแสดงกลับไปกลางคืน manage ให้น้องเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานต่อให้น้องๆแล้วก็ทีมงานได้ไป run งานต่อซึ่งวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะก็จะมีงานกาล่าที่น่าจะที่นี่แหละค่ะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่วันที่ 20 ธันวาคมนะคะมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่
เอา
25 ธันวาก็มีมาที่เซ็นทรัลโชว์ที่เหมือนกันนะคะของ BNK48 จะมีการแสดงเป็นชุด stage ใหม่ทั้งหมดนะคะ BNK48 Original Stage Whisper Raw ค่ะตัวเชอก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์
อืม
โห
เป็นคนดูภาพรวมหลักให้แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปลง detail เท่าไหร่แล้วตอนนี้ต้อง
อืม
ส่งงานต่อให้กับน้องๆน้องบูฟนะคะที่เป็นกัปตันวงแล้วก็ ป๊อปเปอร์ที่คอยช่วยดูแล้วก็ทีมครูเต้นครูร้อง ที่กำลังดูแลในการผลิตผลงานชิ้นนี้ออกมาให้กับแฟนๆทุกคนได้รับชมกัน
งานแสดงก็ต้องทุ่มเทงานวงก็ต้องรันต่อเรื่องคุณภาพอะค่ะคุณจะปางเราต้องแบ่งยังไงให้แบบทั้งสองอย่างคุณภาพเหมือนกัน
ใช่ เต็มที่ค่ะเชอแค่ลดเวลานอนเลย <laughs> ก็พยายามจัดการทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนที่เราแบบได้กระจายงานไปให้แล้วเขาก็จะทำเต็มที่ต่อเหมือนกันนะคะตัวน้องๆก็ฝึกซ้อมกันแทบจะ24ชั่วโมงแล้วก็เหนื่อยกันมากๆเลยก็อยากให้ไปดูผลงานของน้องๆ
อืม
BNK48 นะคะแล้วก็ตัวเชอเนี่ยตอนที่ไปกองเชอก็ปิดทุกอย่าง
อืม
พอเหมือนเราจัดการงานเสร็จแล้วเราก็จะมาโฟกัสกับการแสดงของเราเหมือนกัน
อืม
อย่างเรื่องพนอนี่ก็ถ่ายทำเมื่อต้นปีก็ตอนนั้นก็งานใช้ได้อยู่แล้วก็ เรียกว่าถ่ายทำแบบเช้าตลอดเช้า
เช้าจนเช้าจบกัน
เอาของเช้าอีกวัน
เช้าจนเช้าบ่อยอยู่เหมือนกันก็ไป save พลังงานในกองเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเล่นมือถือแล้วค่ะก็
อ๋อ
อืม
พอเราเข้ากองเราก็แบบตัดงานอื่นแล้วเราโฟกัสในสิ่งที่เราจะต้องแสดงอะไรเงี้ยก็แล้วก็ไปให้สุดไปให้เต็มที่ในการถ่ายทำ
อืม หลายคนชื่นชมว่าแบบพี่เฌอปรางแบบจริงจังทุกบทบาทที่ได้รับเลยอืม
ใช่เราเป็นคนจริงจัง
เออ
<laughs> เออ
แล้วเวลานอนนี่มันมีเวลาได้จริงจังไหมคะน้อยสุดกี่ชั่วโมง
ก็ล่าสุดประมาณ2 ชั่วโมงค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่มาที่
โอ้โห
โอเคอยู่ก็แบบดูแลสุขภาพได้
มัน มันมีติดติดกันหลายๆวันไหมพี่เชอปราง
มีค่ะมีอยู่เหมือนกัน
มีเยอะขนาดไหน
เยอะขนาดไหนก็ประมาณ10 วันเหมือนกัน
โอ้
แต่ไม่
2 ชั่วโมงต่อวันต่อการนอน
อ๋อถ้า2 ชั่วโมงได้ประมาณแค่4-5 วัน
อ๋อแต่ก็เยอะนะ
อืม แล้วเราไม่แบบไม่เบลอร์ไม่ออฟ
แล้ว
นอนบนรถ
นี้เลยเหรอคะ
อ่า
นอนบนรถกินข้าว
อ๋อแอบงีบเวลาพัก
น้อยๆแล้วรีบมานอน
ไม่มีร่วงใช่ไหมคะไม่มีร่วงระหว่างที่แบบนั้น
อะไร ไม่ค่อยนะคะถ้าจะมีก็บอกทีมงานก็จะแบบไปโรงพยาบาลหน่อยตอนนี้
เออ
อืม
เพราะว่าเราก็รับงานแสดงเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากจะแบบมารับงานแสดงอ่า
ไม่ ก็เรื่อยๆค่ะถ้า ตารางเวลาได้ ใช่ถ้าตารางเวลาได้ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ เต็มจนถึงน่าจะมกรา
เห็นพี่สุปาง
เต็ม
ที่พี่ระวังบอกว่าต้องส่งงานต่อให้กับน้องๆ
ค่ะ
คือจุดประสงค์คืออยากจะส่งงานต่อให้น้องทำเป็นหรือว่าเราเลือก
เออ
ก็ทั้งสองอย่างด้วยค่ะ แล้วก็ตัวเชอเนี่ยก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจุดหนึ่งก็คงแบบอยากไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีช่วงที่ได้พยายาม
อืม
training น้องมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
เออ
อันเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เชอทำไว้แล้วแหละทำโครงทุกอย่างไว้แล้วอะแต่เราส่งให้น้องแบบลองลง
อืม อ่า
detail ดูซิว่ายังไงกันต่อ แล้วเขาเป็นคนขึ้นแสดงเองเขาเห็นภาพมากกว่าตัวเชออยู่แล้ววันที่เชอเป็นกัปตันเองอะเชอก็เป็นคนลง detail เองเยอะมากๆคุยกับคนเยอะมากในการที่จะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด
อืม
ตอนนี้เชอไม่ได้เป็นคนขึ้นไปเต้นเองแล้ว
อืม
ก็อยากให้น้องที่เป็นคนทำงานตรงนี้ได้ใส่ความเป็นตัวเขาเข้าไปเยอะๆด้วยเหมือนกัน
เออยัง
พี่เชื่อมีสัญญาที่ไทย
ก็จริงๆกับ BNK ก็คือหมดมาช่วงนึงแล้วตั้งแต่ในฐานะไอดอลนะคะตอนนี้เป็นเบื้องหลังก็อีกสักพักหนึ่งค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
อีก
อืมประมาณ
อีกสักพักหนึ่งไม่เกินปีหน้าพูดได้ประมาณนี้
อ๋อ
โอ้ไม่เกินปีหน้า
แสดงว่าไม่เกินปีหน้าแสดงว่าหลังจากนี้
อีกไม่
อีกปี
ถ้าหมด
ถึงงาน
หนึ่งหมายถึงในภายในปีหน้า
สัญญาก็จะ
ภายในปีหน้าภายในปีหน้าใช่ไหม
ภายในปีหน้าภายในปีหน้าแบบภายในปีหน้า
แสดงว่าถ้าหลังจากนี้หมดสัญญาก็จะเจอตามความฝันหรือว่ารับนักแสดงเต็มตัวไหมคะพี่เช
ใช่ ตอนนี้ก็นักแสดงเต็มตัวค่ะ
ดูแล้ว
ตอนนี้เป็นนักแสดงเต็มตัว
เธอจะไป
แล้วตอนที่เราตั้งใจจะไปเออบินไป
เรียนใช่ไหม
เรียนต่อ
เรียนอะไร
ใช่มีบินไปเรียนต่อไปเรียนบริหารค่ะอยากจะมีแบบอยากไปรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกนอกจากงานแสดงอะไรเงี้ยแบบเป็นธุรกิจตัวเอง
เรียนอะไร ได้ดูไว้ไหมคะว่าที่ไทยหรือว่าต่างประเทศ
อืม
ในที่ต่างประเทศค่ะแต่ว่าเราจะทำเหมือนทุกคนไม่ได้
ทำคือ อ๋อ
หายไปไหน
อ่
แสดงว่าจะมีโปร
เพราะว่า
า
เจกต์ออกมาเรื่อย
ปีหน้าหนูก็มีผลงานการแสดงทุก 3 เรื่องแล้วนะคะ
ๆเออ
เออ
ฝากด้วยค่ะพน16
อืมตั้ง
มกรา
เออ
เออ
กุมภา14 กุมภา
อืม
มีจอมใจอยุธยาทางช่อง3ค่ะ
อืม
เออ
รับบทเป็นพระสุพรรณกัญญา
ตั้งใจไปนานแค่ไหนพี่ปัง
อาจจะสักพักหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าก็บินไปบินกลับเพราะว่ามีแต่คนเรียกร้อง
เออ
ก็ไปไปมามาระหว่างเรียน
ไปมาใช่แล้วคิดว่าเราจะได้เห็นหน้าอยู่เรื่อยๆเพราะไม่ได้หายไปไหนแล้วตั้งใจจะอยากมี YouTube Channel เป็นของตัวเองด้วย
แสดง
อืม
อะไรเงี้ย
ว่าไปเรียนก็ยังรับงานได้
ใช่ค่ะ
ส่วนงานดูแลน้องๆก็ยัง แวะมา
ยังดูแลแวะมาดูแลบ้าง
อืม
จะยากไหมคะกับผม
ก็ทำใจว่ามันถึงเวลาที่เขาต้องเติบโต ตัวเชอก็เติบโตด้วยเหมือนกันและน้องๆก็จะเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่า ค่อยแยกย้ายกันไปเติบโตอย่างดีที่สุดแล้วก็เชอคิดว่าถ้ามีเชออยู่เขาจะไม่ได้ทำอะไรที่แบบจะได้แบบ challenge ขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเชอก็เลยแบบโอเคบางทีเรา train เขาจนถึงจุดหนึ่งแล้วต้องให้เขาได้เจอสนามจริงบ้าง ตัวเราก็มีอีกสนามหนึ่งที่เราอยากจะทำด้วย
อืม ตอนนี้ train เป็นไงบ้างน้อง
เก่งมากหนูบอกเลยว่าน้อง gen 3 4 5ของหนูเนี่ย เก่งกว่าเชอในวันนั้นที่เป็นไอดอลมากๆค่ะแบบงานมันหนักมากจริงอาจจะเพราะว่าเชอจัดตารางได้ดีด้วยก็ได้
เออ เออ
แต่ว่ารู้สึกว่าน้องงานหนักมากเหมือนกันค่ะทุกคนได้มีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้
อืม
challenge ตัวเองเยอะมากๆกับตัว Original Stage ที่ทางผู้ใหญ่
อืม
ผู้บริหาร ตั้งใจที่อยากจะทำเพื่อให้ BNK มีเพลงที่หลากหลายแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
16 มกราคม
คือเชอปางก็แรป
เออ
แล้วเนาะ
เขาก็เร็วเหมือนกัน
นิดนึงนะครับ